กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือร่างกำลังคลิปนี้นะครับผมแต่ผม Miking Channel แล้ววันนี้นะครับ เราจะมา เตรียมแบบ อาจจะแบบคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะว่าฟาร์มเหล็กอะมันไม่ได้ต้องเตรียมอะไรเยอะนะฮะโอเค อย่างแรกก็ มืดซะแล้ว อันนี้ก็ผมได้พัฒนามานะ มันสามารถปั๊ม3อันพร้อมกันได้นะฮะ คือปกติอะเราจะปั๊ม1อันก็แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ไอ้2อันเนี้ย ก็เอาออกไป แล้วก็ถ้าอยากปั๊ม2อันก็เอาอันนี้ออกไป แล้วก็มี2อันนี้ ถ้าอยากปั๊ม3อันก็ปุ๊บๆเลยนี่ ผมไม่แน่ใจว่าปั๊ม4อันได้หรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ปั๊มมาเนี่ย1ลังเต็มๆทั้ง2อัน เราจะมาเตรียมของใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้อะไรบ้างอะ ก่อนอื่นผมแบบ คือแบบทุกคนจำตัว Fortune 2 ได้ไหมครับ ตัว Fortune 2 ที่มัน มาเฝ้าประตูให้เราตลอดอะนั่นแหละ ผมได้ฆ่ามันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันแบบ มาขวางทางตรงนี้ไง ผมก็เลยฆ่าไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันแล้วไง วันนี้นะเราก็เลยจะมาทำสุสานให้มันนะฮะ ต่อไปนี่ก่อน เดี๋ยวเราทำตรง หน้าประตูเลยละกัน อุ้ยตก นอนก่อนนอนก่อน เราจะทำด้วยอะไรดี เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ทำตรงนี้แหละ เอา อันนี้มา อันนี้ มีอะไรอีกไหม สแลบ บล็อกมา โอเค นี่ทำอย่างนี้ ทำตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ตรงนี้ โอเค เอานี้ออกก่อน มันกีกะ นี้ เอาออกมา เอาออกมา โอเค อย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ มี อย่างนี้ ปั๊บ เอ้ย ผิด วอลละกัน ใช้เป็นวอลแทน นี่ไง แล้วก็ป้าย มีไม้ไหมนะ ไม่มีไม้เลย ขอไม้หน่อย นี่ไง แต่อันเดียวมันไม่พออ่ะ ต้องการหลายๆอัน ไม้ ใช้ไม้กี่อันนะ ใช้6อัน อันนี้ไม่พอ ก็ R จุด I จุด P Enter วิน เขียนว่าอะไรเดี๋ยว ชื่ออะไรดี ชื่อ Fortune 10 <gasps> ชื่อเหมือนแบบ Fortune ระดับ10อะ ไม่ใช่ฮะ Fortune 2ขาย10 Emerald Fortune 10ไง แล้วก็เราก็ต้องการ name tag ซึ่ง name tag เนี่ยมันหาได้จาก พวก ไอ้ spawner ในกล่องหลายๆกล่องนะ หรือว่าแลกตรงนี้ก็ได้ ซึ่ง มันจะต้องแลกกับ villager ที่เป็นระดับ diamond นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแลก ซึ่งมันต้องใช้กระดาษแลก เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บอ้อยที่เราทำฟาร์มไว้นะ ไอตัวนี้จะตายอยู่แล้วนะ ปล่อยมันไป โอเค เราเก็บอ้อยเลย เนี่ย เก็บอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้า timelapse กันเลยละกันนะ ไป ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลย โอเคเข้าไป เราไม่ได้ได้มาแค่นี้นะ แค่นี้มันน้อยเกิน เรามีปืนในนี้อีก เอาออกมาเท่าที่ได้ โอเค ได้ประมาณนี้ ไม่เป็นไร โต๊ะคราฟ ขอโต๊ะคราฟหน่อย คราฟตรงนี้นี่แหละ คราฟ โบ๊ะ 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 แล้วก็จะมาแลกกับตัวที่มี ไอ้ยศสูงสุดนะคะ ซึ่งมันทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย Emerald ยศ Emerald เมื่อกี้อยู่ไหน ยศ Emerald นี่ไง ใช่เปล่า เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ นี่ โอ้ Expert ไปแรก อะไรวะ มันค้าง มันค้าง ค้างเหรอ ค้างเหรอ มันจะไปนอนแหละ ก็ปล่อยให้มันไปก่อน พรุ่งนี้มันน่าจะรีสต็อกให้เรา นะ นอนด้วย พรุ่งนี้ เนี่ย คือแบบมันแลกต่อไม่ได้สักทีอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลย อ่ะนอนนอน นอนเป็นเพื่อนมันหน่อย ตื่นมามันอาจจะเคลียร์สต็อก restock ให้เรา นาย ไอ้ นาย นายไม่ restock ให้เราอ่ะ นาย อะไรวะ โห แล้วเราจะแลก name tag จากไหนอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ โอ้ เอ้ย เร็วเร็ว เร็ว เร็วดิ เร็วดิ หรือว่าเราอาจจะแลกอย่างอื่นกับมันเหรอ ลองดู ลองดู เฮ้ย โอ้โห โอ้ สุดยอดไปเลย โอเค จำเอาไว้นะ โอเค งั้นแลก emerald กับตัวนี้กัน ให้มันถึง 19 หรือแลกไปให้หมดเลย แล้วนี่คือ name tag อันแรก อันแรก โอ้โห งั้นเราตีชื่อกันเลยดีกว่า หรือว่าจะแลกให้หมดก่อน อันแรกแลกไว้ให้มันหมดก่อนละกัน เก็บไว้ โอเค อันนี้เก็บไว้ด้วย เรามาตีชื่อกันนะฮะ ชื่อ เอาชื่ออะไรดี โอเค น่าจะได้แหละ โบ๊ะไป โอ้ แอมแตก เรียบร้อย โอเค เราได้ name tag มาแล้ว เราต้องการอะไรอีก ต่อไปเดี๋ยวเราไปจับซอมบี้กันดีกว่านะฮะ โอเค เอ้ย อะไรเนี่ย มันจะกลางคืนแล้ว ไม่เป็นไร เราทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า เราทำอย่างอื่นก่อนแล้วก็ได้ ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ โอเค ไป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  แป๊บเดียว ถึงแล้ว นี่ไง โอเค ฟิว แล้วก็จะใช้บล็อกดินพวกนี้จับซอมบี้นั่นเองนะ เป็นห้องเอาไว้นะ เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันตรงบริเวณนั้นนะคะ มันจะอยู่ใน spawn chunk นะ หมายถึงว่ากรอบใหญ่ spawn chunk กรอบใหญ่ นี่ไง แล้วก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปแถวนี้นะ แล้วเราก็เอากล่องมาวางซึ่งมันไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเตรียมของกัน ซึ่งวัสดุที่เราจะใช้สร้างเนี่ย เราจะใช้ blackstone นะ ที่มันอยู่ใน Nether blackstone polished brick นั่นเองนะฮะ ออกเสียงยากเหลือเกิน มันก็จะอยู่ใน นี่ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ จริงๆไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้หรอก โอเค กระจกมา แล้วเราก็ไป ที่นู่นกันเลย ไปใส่ในกล่องเอาไว้นะ จริงๆเรายังไม่ต้องเตรียมหรอก เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอากระจกเข้าไป แค่นี้แหละ พอ รอเย็นเลยละกันนะ เดี๋ยวเข้า warp zone นะ ไป อู้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราหาซอมบี้แล้วเราจะจับไว้แบบใกล้ๆนี้ก็ได้นะ ประมาณตรงนี้ ประมาณ ทำไมมืดจังเลย ขอปักครับอีกนึง คือแบบ ไม่ได้ปิดม่านอะ เพราะว่าม่านถอดเอาไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แสงมันก็เลยเข้า โอ้นี่ไงซอมบี้ เจอแล้ว นี่ไง โอ้ my god ล้อมอย่างนี้เลย โอเค เอ้ย ล้อมไงน่ะ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้วครับทุกคน แค่เนี้ย เสร็จแล้วเนี่ย ทำไมมันง่ายจังเลย โอเค ชวบชวบ แล้วก็สามารถเปิดให้มันได้ แล้วก็ใส่ เนมแท็กเข้าไป ขยายห้องให้มันนิดนึงไหม ขยายห้อง ขยายห้อง สงสารมันอยู่ห้องนิดเดียว สงสารมันไม่ใช่อะไรหรอก ขยายมา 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 โอเค กินอาหารนิดนึง อยากกินเปล่า อยากกินเปล่า อันนี้ เอาออกได้ อย่าบัง เฮ้ย มีอันไหน โอเค ข้างหลังเอาออกได้ใช่ไหม โอเคได้อยู่ ไม่จะบังดิ จะขยายห้องให้น่ะ เฮ้ย จะขยายห้องให้นะ ไม่ใช้โชเวลล่ะ ใช่ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ท็อตมันนิดนึง ให้ท็อตมันนิดนึง โอเค ท็อต เดี๋ยวมันมืดไง มันอาจจะกลัวความมืดก็ได้ ซอมบี้อ่ะ แล้วก็ลากไปแค่ตรงนี้ ใกล้นิดเดียวเอง โอเค คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เพราะว่ามันก็เสร็จแล้วอะ มีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้หรือคลิปหน้า แต่เป็นคลิปของวันไหนไม่รู้อะ สร้างฟาร์มเด็กแน่นอนนะ แต่ไม่รู้เสร็จเปล่านะ อาจจะเสร็จแหละ เพราะว่าเราสร้างแค่ฟาร์มเดียวไง แล้วจะลงมาทำไมนะ โอเค ไก่เกิดซะด้วย อันนี้ก็ EP 9ก็ปกติก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม มันใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันขยายเป็น3อันได้นะ ไม่ต้อง2อัน เนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าคราฟมาเกิน จริงๆก็คราฟมาใช้ได้ อุ้ย อ้าว ที่เราไม่ลากซอมบี้มาไว้ใกล้ๆตรงนี้นะ เพราะว่ากลัวโกเลม โยนทิ้งไป ไม่เอา มีเยอะแล้ว กลัวโกเลมมันจะเอาไปกิน เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าสเกลิตันเห็นตัวเทาๆ โอ้ ซอมบี้เราอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ สุดยอดไปเลย ซอมบี้ สวัสดี แต่ทำให้มันดีๆนิดนึง โอ้ มืดมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว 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 เปิด